เพิ่งจะรู้ โค้ชฮุนไดเผยปัญหาใหญ่ของวิภาวีศรีทอง หลังต้องลงแข่งกับพิงค์สไปเดอร์ แฟนๆแห่เป็นห่วง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น sportslike แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับการแข่งขันในแมตช์ล่าสุดของฮุนไดนะคะ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งการแข่งขันวอลเลย์บอล kovo วีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-2024 รอบที่ 5 ฮุนไดทีมของ 2 วิภาวีศรีทองลงสนามพบกับ GS Caltex และในเกมนี้นะคะฮุนไดเอาชนะไปได้ 3-1 เซตด้วยคะแนน 25-23 25-19 25-11 และ 25-14 ซึ่งแน่นอนค่ะว่าหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วนะคะว่าวิภาวีศรีทองได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ต้นเซตที่ 2 จากจังหวะพุ่งไปรับบอลแล้วไหล่กระแทกพื้นอย่างแรง ถูกเปลี่ยนออกมายืนประคบไหล่ข้างสนามและไม่ได้กลับลงไปเล่นอีกเลย ต่อมานะคะวิภาวีก็ได้ออกมาเปิดใจว่าต้องรอดูอาการว่าจะลงแข่งกับพิงค์สไปเดอร์ไหวหรือไม่ เช่นเดียวกันกับทางเฮดโค้ชของฮุนไดได้ออกมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของวิภาวี โดยได้ระบุว่าเธอบาดเจ็บบริเวณไหล่ขณะรับบอล เธอบอกผมว่าเธอสบายดีแต่อยากตรวจดู แต่เธอก็ดูเหมือนจะไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรง วิภาวีมีปัญหาทางร่างกายอยู่แล้ว เธอต้องใช้เวลาพักผ่อนและเติมพลัง และก็ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ เป็นห่วงอย่างมากค่ะ หลังได้รับรู้จากปากของเฮดโค้ชนะคะ ว่าวิภาวีมีปัญหาทางด้านร่างกาย แล้วก็ยังมาบาดเจ็บอีก ซึ่งในเกมต่อไปนี้นะคะฮุนไดจะต้องเจอกับพิงค์สไปเดอร์ ซึ่งหากวิภาวีนะคะไม่สามารถลงเล่นได้ ก็จะขาดตัวรับที่ดี แต่ในแมตช์ที่ผ่านมานั้น หลังจากวิภาวีเข้าไปพักตั้งแต่ต้นเซตที่ 2 นั้น ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วค่ะว่า ในทีมนะคะก็สามารถช่วยกันเล่น แล้วก็สามารถทำให้เอาชนะ GS Caltex มาได้ ซึ่งในเกมที่จะต้องเจอกับพิงค์สไปเดอร์นั้น แอดก็หวังว่าวิภาวีนะคะจะหายทัน เพื่อลงมาช่วยทีมและเอาชนะพิงค์สไปเดอร์ในเกมเกมนั้นไปได้ เพื่อเก็บคะแนนและยังรั้งอันดับหนึ่งต่อไป เชื่อว่าหลายคนนะคะคงเป็นห่วงวิภาวีศรีทองเป็นอย่างมาก หลังจากที่เฮดโค้ชนะคะออกมายอมรับว่าวิภาวีศรีทองมีปัญหาทางด้านร่างกายอยู่แล้ว และยังมาบาดเจ็บอีก แต่หลังจากที่แข่งไปในแมตช์ล่าสุดวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ลงแข่งอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ มีเวลาพัก 2 วันค่ะก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าในเกมที่เจอกับพิงค์สไปเดอร์นั้น วิภาวีศรีทองจะได้ลงเล่นหรือไม่ สำหรับตารางคะแนนในปัจจุบัน ประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 ฮุนไดมี 65 คะแนน พิงค์สไปเดอร์มี 59 คะแนน GS Caltex มี 45 คะแนน เลสปาร์คมี 44 คะแนน IBK มี 39 คะแนน ไฮพาร์ทมี 28 คะแนน และ AI Paper มี 8 คะแนน และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันทุกนัดด้วยนะคะ แล้วก็มารอลุ้นกันค่ะว่าอาการของวิภาวีจะเป็นอย่างไร แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ